วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เรายังพบกันอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะคะวันเราก็ยังมีผ้ามานำเสนอให้พ่อแม่พิเศษนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ของดักแด้นะคะวรดานำเสนอท่านที่คลิปผ่านๆมาแล้วนะคะ เพียงผืนละ490 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะผืนละ 490 บาทเท่านั้นนำเสนอ ใส่อย่างนี้ก็ใส่สบายอากาศเย็นแล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะ ใส่อย่างนี้ง่าย ๆ ใส่สบายสบายนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่นะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ เพราะเป็นของแม่กี่ทอฝากผืนนี้ 490 บาทเท่านั้นนะคะ เราใส่สวยใส่สบายใส่ง่าย ๆนะคะ พวกผ้าพวกนี้นะคะนี่ค่ะเราใส่อย่างนี้ก็สบายง่าย ๆ เลยนะคะ อุ่นค่ะ เราเอาเข็มกัดงามๆมากัดนิดหน่อยอย่างนี้ก็ไปได้นะคะ ไปงานไปอะไรได้แบบนี้นะคะผืนละ 490 บาทนะคะ มีสินค้าจริงพร้อมขายนะคะ แล้วก็วันนี้วรดาก็จะมานำเสนอเป็นผ้าดักแด้นะคะ เป็นผ้าชุดมีของแม่กี่ทอนำเสนอมานะคะ แล้วท่านฝากมาเนาะแต่ผ้าของเราจะมี2ราคานะคะ2ราคาที่เราจะแยกให้ท่านฟังนะคะ มันจะมีชุดละ 900 กับชุดละ 1,200 นะคะ มีอยู่ใน2ราคาในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ในชุดนี้นะคะวรดาขอเรียนท่านนะคะ อันนี้คือขายโปรจัดโปรให้แม่กี่ทอเนาะแม่กี่ทอท่านฝากมาแม่กี่ทอท่าน ลดหลั่นมานะคะ ชุดนี้ 900 บาทนะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ขอเรียนนะคะ สีสวยลายงามนะคะลายลงนี่สวยเนื้อแน่นมากนะคะ จากชุดละ 1,500 นะคะ แต่ท่านก็เดือดร้อนอยากได้เงินนะคะ ท่านจะฝากมาตัวนี้ชุดละ 900 บาทนะคะ ชุดละ 900 บาทคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ แต่สีพื้นจะออกเป็นสีนี่นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ สวยนะคะ ตัวจริงนี่สวยนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ ชุดนี้นะคะ 900 บาทเท่านั้นนะคะ 900 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ชุดละ 900 บาทนะคะ อันนี้เป็น number 1นะคะ ชุดนี้ 900 บาทนะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ เพราะสินค้าของแม่กี่ทอฝากมา ท่านลดหลั่นมาเพื่อให้อยู่ได้เท่านั้นนะคะ สินค้ารับรองเลยนะคะ บางครั้งขายไม่ได้กำไรนะคะ แต่ท่านก็อยากขายเพราะว่าบางครั้งคนเราก็เดือดร้อนเงินเนาะก็อยากได้สินค้าเนาะอยากได้สินค้าแท้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้เราจัดโปรให้ 900 บาทชุดหนึ่งกว้าง 1 เมตรยาว 4 เมตรนะคะ ผ้าสี 2 เมตร ผ้าลาย 2 เมตรนะคะ อันนี้เรียกว่าผ้าชุดเนาะเรานำโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียง 900 บาทนะคะ ราคา 900 บาทจะมีอยู่ 3 ชุดนะคะ งามนะคะ ท่านจงดูเนื้อผ้านะคะ ดูเนื้อผ้าดูความละเอียดอ่อนนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สวยนะคะ ชุดละ 900 บาทนะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็900 บาทนะคะอันนี้เป็นของแม่กี่ทอฝากมานะคะสินค้าบางทีก็มันก็จะเป็นแบบว่ามีสีตำหนิด้านในนิดนึงประมาณนี้นะคะแต่ไม่เยอะค่ะเพราะว่าสินค้าของเราถ้าคำว่าท่านลดราคามันก็ต้องมีนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสีนวลมากนะคะอันนี้สีนวลนะคะสีนวลจัดโปรให้ชุดละ900 บาทนะคะรุ่นนี้นะคะนี่ค่ะสีสวยนะคะลายก็งามแม่กี่ทอท่านฝากมานะคะชุดนี้900 บาทนะคะ number 2นะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการนะคะ number 2นะคะสินค้าของเราโอเคอยู่นะคะแม่กีทอฝากมาชุดนี้900 บาทนะคะลดหลั่นจากชุดละ 1,500 ขายเพียง900 บาทนะคะ900 บาทขอให้ท่านดูตามลายตามคลิปดีๆนะคะเพราะว่าสินค้าบางทีท่านก็อยากเอาออกเนาะเพราะท่านต้องการเงินเนาะเดี๋ยวถ้าท่านเอาวรดาจะไปโพงให้นะคะเพราะตอนนี้ยังไม่โพงนะคะสินค้ายังไม่โพงเลยนะคะเพราะว่าสินค้าเพิ่งมานะคะ900 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นสีนี้นะคะสีนี้ก็สวยนะคะสีนี้จากแต่ก่อนเคยขายชุดละ1,000 กว่าบาท นะคะแต่เราก็มาจัดโปรนะคะเห็นไหมคะ ชุดนี้จะเป็นแบบนี้นะคะท่านดูอันนี้คือสีพื้นนะคะ สีพื้นเป็นสีครามนะคะสีพื้นเป็นสีครามนะคะสีครามนะคะสีครามออกมาจะเป็นสีครามเนาะแต่ว่าสีตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่มันเป็นผ้าชุดมาแบบนี้เนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นผ้าชุดมาอย่างนี้เห็นไหมคะ ผ้าเนื้อเดียวกันนะคะนี่ค่ะแต่จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะนี่เห็นไหมคะอันนี้เราสามารถไปตัดเป็นเสื้อคามได้อันนี้ไปตัดเป็นสีนี้ได้นะคะคะเข้ากันไปแบบนี้นะคะวรดาจะยกให้ท่านดูชัดเจนนะคะว่าผ้าแต่ละชุดเป็นแบบไหนนะคะอันนี้ชุดละ900 บาทนะคะขอให้ท่านดูดีๆขึ้นไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะวรดาขอเรียนท่านเลยนะคะนี่ค่ะสวยอยู่นะคะ นี่สวยดีอยู่ค่ะสวยดีค่ะสวยดีเนื้อก็โอเคอยู่นะคะสีเข้มด้วยนะคะเราจัดโปรให้ชุดละ900 บาทนะคะนี่ค่ะเขาให้ท่านดูความละเอียดด้วยนะคะให้ท่านเดี๋ยวบางทีท่านจะบอกอ้าวทำไมผ้าข้างในเป็นสีพื้นเป็นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะท่านถึงขายเพราะว่าบางทีมันทอออกมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจที่อยากได้เนาะมันก็เป็นอีกสีคนละแบบมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะตัดใส่ด้วยกันก็ได้นะคะชุดนี้900 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ขอย้ำนะคะ number 3นะคะอันนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะสวยงามสวยงามคัดสรรมาแล้วคัดสรรมาเลยนะคะ number 3นะคะนี่สวยอยู่นะคะตัวนี้เนื้อละเอียดดีอยู่นะคะเนื้อละเอียดดีเลยนะคะตัวนี้ตัด นี่ค่ะงามงามค่ะตัดเป็นชุดได้เลยนะคะหรือท่านอยากเอาไปตัดเสื้อตัวหนึ่งตัดเป็นผ้าซิ่นตัวหนึ่งก็สวยนะคะ นี่ค่ะตัดเป็นผ้าซิ่นผ้าซิ่นเป็นงานขาวดำก็ได้นะคะตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้เราตัดได้เลยนะคะนี่ ตัดไปเป็นงานขาวดำนี่ได้เลยนะคะ ออกเป็นสีเรียกว่าสี เทาหม่นนะคะอันนี้ จะไม่ออก สีงาช้างนะคะตัวนี้ออกเป็นเทาหม่นเนาะ ตัดไปงานขาวดำได้สบายมากเลยนะคะผ้าซิ่นนะคะเห็นไหมคะสวยนะคะชุดนี้900 บาทนะคะ เสื้อแล้วก็ไปตัดไปใส่กับเสื้อคามนะคะตัดใส่กันอะแดปใส่ด้วยกันเลยนะคะ900 บาทนะคะ โอเคนะคะอันนี้คือเป็นแม่กี่ทอฝากมานะคะชุดละ900ต่อมาเป็นชุดปกติลดหลั่นเหมือนกันนะคะจากชุดละ 1,600 1,500 ชุดนี้ไม่มีตำหนิไม่มีใดๆทั้งสิ้นเราจัดโปร 1,200 บาทนะคะ นี่ค่ะ 1,200 บาทตัวนี้เนื้อดีละเอียดงามเหมือนกันแต่ว่าผ้าจะไม่มีจุดด่างดำอะไรทั้งสิ้นนะคะผ้าสีสวยผ้าสีงามปกตินะคะ ค่ะอันนี้เราก็จัดโปรลดลง 1,200 บาทเป็นผ้าดักแด้สีสวยงามนะคะอันนี้ number 4นะคะ number 4 1,200 บาทนะคะตัวนี้นะคะ number 4เนาะเพราะสินค้าแต่ละอย่างก็มีเนื้อมีงานมีความละเอียดมีความแน่นนะคะแตกต่างกันนะคะไม่ใช่ว่าผ้าคามท่านจะเหมาเอานะคะว่าสินค้าต้องราคาเดียวกันไม่ใช่ค่ะบางทีบางผืนลายเดียวกัน ทอคนละครั้งฟืมคนละฟืมคนละคนทอต่างกันนะคะ บางครั้งทอออกมาเนื้อไม่แน่นก็มีเนื้อไม่สวยไม่มีก็มีเนื้อไม่ละเอียดก็มีนะคะจะแตกต่างกันนะคะผ้าเราต้องดูความละเอียดด้วยเนาะสินค้าแต่ละอย่างต้องดูความละเอียดนะบางครั้งท่านก็อย่าเปรียบเทียบราคาบางคนก็มีแต่เคยดูหลายๆคนก็มาเปรียบเทียบราคากันว่าเอ้ยของเจ้านี้ราคานี้ของเจ้านี้ราคานี้ เปรียบเทียบในราคาได้สูงหรือต่ำแต่เปรียบเทียบคุณภาพก็สูงหรือต่ำเหมือนกันนะคะถ้าราคาสูงสินค้าก็โอเคถ้าราคาต่ำสินค้าก็ไม่โอเคนะคะเพราะว่าจะแบ่งออกมาเป็นหลายโซนหลายแบบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สีแดงนะคะสีแดงเม็ดมะขามนี่ก็สวยวรดาเคยสั่งมาหลายรอบแล้วนะคะขายได้ตลอดนะคะอันนี้เราจัดโปรให้ 1,200 บาทนะคะสีสวยงามนะคะ ใส่เป็นงานนี่ค่ะตรุษจีนนี่นะคะใกล้แล้วนะคะปีใหม่ตรุษจีนนี่ได้เลยนะคะสีแดงนะคะสีแดง ไปงานแต่งลูกหลานก็ได้นะคะรับรองมีบางคนบอกกับวรดาว่าจะเป็นคาดดำไม่ได้ดำนะคะเพราะว่าเขาออกเป็นสีแบบ ออกสีออกประมาณสีคามเข้มนะคะตัวนี้เส้นออกเป็นคามเข้มใส่ได้กับงานแต่งก็ใส่ได้นะคะชุดนี้ก็แค่ 1,200 บาทนะคะจากชุดละ 1,800 1,900 1,200 บาทนะคะเราไปใส่งานแต่งได้แน่นอนเลยค่ะบางคนบอกว่าอุ้ยอันนั้นเส้นมันเป็นเส้นดำไม่ได้ดำค่ะเพราะสีเขาออกเป็นสีอันนั้นเฉยๆนะคะเห็นไหมคะสวยสีเขาเป็นสีคามเข้มเท่านั้นนะคะสีเส้นของเขาเป็นคามเข้มนะคะเราก็จัดโปรนะคะตัวนี้จัดโปรไปเลยนะคะเพียงชุดนี้นะคะ 1,200 บาทนะคะ เนื้อไม่มีตำหนิเนื้อแน่นเนื้อละเอียดนะคะอันนี้วรดาโค้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะชุดนี้ นะคะท่านดูลายดีๆนะคะ สวยค่ะ ลายงามเนื้อแน่น เนื้อดี เนื้อละเอียดนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเรานะคะ สวย บางคนบอกว่าอ๋อทำไมแต่ละชุดราคาไม่เหมือนกันไม่เหมือนค่ะ เพราะสินค้าคนละอย่าง สินค้าเนื้อแน่นเนื้อไม่แน่นสินค้า คนละเจ้าแม่กี่ทอคนละคนทอนะคะ แล้วก็มาอีกชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะ สุดซึ้งซึ้งซึ้งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สุดซึ้งวรดายกให้ท่านเลยนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ อันนี้สีด้านในเป็นสีนี้นะคะ ขอให้ท่านดูนี่ค่ะ สวยสีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นงาม สีบานเย็นงามแท้แน่นอนนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สีบานเย็นสวยค่ะ สวย อันนี้สีของเขาเนื้อละเอียดเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นสวยงามมากแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราโอเคเนาะวันนี้สินค้าของเราก็ งามเหมือนเดิมนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการไปตัดเป็นชุดใกล้แล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่นะคะ ตัดฉลองหรือว่างานบุญงานบวชลูกหลานได้นะคะ สีสวยงามแท้แน่นอน แล้วก็จัดโปรเพียง 1,200 บาทนะคะ เนื้อละเอียดงามมากนะคะ ตัวนี้ถ้าเราไปตัดอาบน้ำยายิ่งสวยนะคะ แต่ร้านวรดาจะไม่ได้ตัดอาบน้ำยานะคะ ตัดผ้าดิบๆเลยนะคะ ไม่เป็นไร ไม่หดไม่ลดนะคะ เพราะว่าพวกนี้ผ้าได้เนื้อแล้ว คือผ้าเนื้อแน่นนะคะความหมายได้เนื้อก็คือเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นๆเราก็เลยสามารถที่ว่าตัดเลยได้นะ แต่ก็มีบางช่างนะคะ บางช่างท่านเอาไปแช่น้ำก่อน บางช่างก็เอาไปอัดน้ำยาก่อนประมาณนี้เนาะแต่เราไม่จำเป็นต้องอัดก็ได้คำว่าอัดน้ำยามันก็จะสวยขึ้นมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเนื้อผ้าจะแข็งนะคะ ถ้าตอนที่อัดเนี่ยแข็งเวลาเราไปซักมันก็ยุบตัวลง บางทียุบตัวลงแล้วไม่เสมอตัวก็มี แต่ถ้าเราไม่อัดเนี่ยเหมือนผ้ามันยังไม่โดนน้ำยาเนาะเวลาเราไปซักแล้วมันก็ยืดหยุ่นเสียกันได้ประมาณนี้นะคะ แต่ก็แล้วทุกอย่างอยู่ที่คนชอบนะคะ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ ชอบอันไหนเอาอันนั้นชอบคนไหนรักคนไหนซื้อกับคนนั้นนะคะ สุดท้ายแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรที่เพิ่มเติมมีได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ อากาศเย็นแล้วนะคะ วันนี้เย็นเย็นมากเลยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ